สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ หรือผู้ที่สนใจในวัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยปราสาติโกนะครับ วันนี้อย่างที่ได้กล่าวไปเมื่อวิดีโอที่แล้วนะครับ ว่าผมจะ นำเลสมารีวิวบ้างนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นวันดีนะครับ ได้มีโอกาสเช่าหาบูชาเลสมา แล้วก็นำมารีวิวให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านนะครับ ได้ชมกันนะครับ เลสรุ่นนี้สร้างโดยวัดตะโกนะครับ วัตถุมงคลออกเมื่อวันที่ สิบหก มีนานี้เองนะครับ เมื่อเร็วๆนี้เองนะครับ ผู้คนมากหน้าหลายตานะครับ นับหมื่นนับแสนนะครับ ที่ไปรอเช่าวัตถุมงคล บางคนก็สมหวัง บางคน บางคนก็ไม่สมหวังนะครับ แล้วแต่ดวง แล้วแต่บุญบารมีนะครับ ผมได้มีโอกาสได้เช่ามาหนึ่งเส้นนะครับ เป็นเลสขนาด สี่ บาทนะครับ เนื้อเงินลงยาน้ำเงินนะครับ เลสรุ่นนี้มีชื่อ มีชื่อรุ่นว่ารุ่นรวย เก้าเก้า นะครับ ชื่อรุ่นก็เป็นมงคลแล้วนะครับ ถ้า ถ้ามีพี่ท่านใดสนใจเช่าหาบูชานะครับ สามารถติดต่อสอบถามผมได้นะครับ วันนี้นะครับจะมารีวิวเลสนะครับ เส้นนี้นะครับ เป็นเลสขนาด สี่ บาทนะครับ เนื้อเงินลงยาน้ำเงินนะครับ ความพิเศษของรุ่นนี้นะครับ ชื่อรุ่นว่ารุ่นรวย เก้าเก้า นะครับ ความพิเศษรุ่นนี้ จะเป็นตรงไหนไปไม่ได้เลยครับ นอกจากตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ บริเวณหน้าเลสนะครับ ปกติเลสหลวงพ่อรวยนะครับ จะเป็น ครึ่งองค์ แต่รุ่นนี้จัดสร้างมา เป็นแบบเต็มองค์นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ถือว่าจัดสร้างออกมาได้สวยงามมากเลยครับ บริเวณด้านข้างก็คล้ายๆกับรุ่นไตรมาส ห้าเก้าเก้าห้า นะครับ แต่ขนไก่จะมีความงดงามนะครับ ดูแลดูเป็นธรรมชาตินะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ เลสรุ่นนี้เพิ่งจัดสร้างออกมาเมื่อวันที่ สิบหก มีนาคมนี้นะครับ เห็นไหมครับ ความพิเศษนะครับ จะเป็นแบบเต็มองค์นะครับ ปกติจะเป็นครึ่งองค์นะครับ มาดูลักษณะโดยรวมนะครับ อ่า นี้จะเป็นสายเลสนะครับ ซีลเดิมออกจากวัดเลยนะครับ ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ อ่า ได้มาป้ายแดงเอี่ยมเลยนะครับ สังเกตเลส อ่า เลสของหลวงพ่อรวยนะครับ สายเลสนะครับ บริเวณหน้าตัดนี่ครับ จะเป็น เรียบนะครับ จะไม่ ไม่นูนนะครับ จะเรียบนะครับ บริเวณหน้าตัดของสายเลสนะครับ จะไม่มีนูน ของเก๊นะครับ รุ่นนี้อาจจะยังไม่มีเก๊นะครับ เพราะว่าเพิ่งจะสร้างออกมาแต่รุ่นก่อนๆนะครับ ที่จะสร้างออกมาแล้วเก๊ได้ทำออกมาแล้วนะครับ บริเวณหน้าตัดสายเลสนะครับ จะนูนนะครับ สังเกตดีๆนะครับ เนี่ยตั้งแต่ตะขอเลยนะครับเนี่ย ห่วง รอยเชื่อม อ่า บริเวณรอบๆนะครับ รอบๆเลสสังเกตไหมครับ จะเป็นเลข เก้าเก้า นะครับ รอบๆเลสจะเป็นเลข เก้าเก้า ขนไก่มีความสง่างามอ่อนช้อยนะครับ หน้าเลสจะเป็นแบบเต็มองค์นะครับ นี่ครับสายเลสจะเรียบเห็นไหมครับ หน้าตัด ตะขอรอยเชื่อมนะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างครับ อ่า ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับ รวย เก้าเก้า เห็นไหมฮะ นะครับ รวย เก้าเก้า บริเวณนี้จะเป็นเลขโค้ดนะครับ จัดสร้างโดยวัดตะโกนะครับ ตอนนี้อาจจะยังไม่มีเกสแต่อนาคตมีแน่นอนครับ พยายามจำฟอนต์จำลักษณะเลสของหลวงพ่อให้ดีนะครับ บริเวณตรงนี้จะเป็นตอกโค้ดกับว่ารวยนะครับ นี่ครับ อ่า บริเวณตรงนี้นะครับ ตอกโค้ดคำว่ารวยนะครับ นี่บริเวณสายเลสนะครับ โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ เลสขนาด สี่ บาทนะครับ ลงยาน้ำเงินเนื้อเงิน ชื่อรุ่นว่ารุ่นรวย เก้าเก้า นะครับ สวยงามมากครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสหรือว่าผมได้เช่าบูชารุ่นไหนมาผมจะนำมารีวิวเรื่อยๆนะครับ ฝากพี่ๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณมากครับ